นะ กูจะบอกนะ ทุกคนบนโลกใบนี้ ตอนเนี้ยกำลังก๊อปแคปชั่นของอาจารย์วิทย์เมื่อพูดไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว มันจะสอนให้รู้แค่ความคิดนะฮะ แค่ความคิด ความไม่เที่ยง อนิจจัง อนัตตา ไม่ใช่ตัวตนนะ มึงจะไปสอนเรื่องรู้แค่ความคิด มันเป็นความคิด มันไม่มีอะไร เราคิดไปเอง นะ อย่างแม่นะ มันสอนกันแค่รู้อยู่ตรงเนี้ย แล้วมาติดตัวรู้ตัวเนี้ย หลงอยู่ตรงเนี้ย คิดว่าเป็นธรรมะ นั่นแหละฮะ แต่เวลากระทบมันมีเราลึกๆ เนี่ยนะ เพราะมันรู้ มันแค่รู้ความคิดไง เนี่ย มันเป็นความคิดปรุงแต่ง เราหลงความคิดปรุงแต่ง มึงยังไม่เห็น มึงยังไม่เห็นธรรม มึงยังทิ้งตัวรู้ไม่ได้ มันสอนให้รู้แค่ตัวเนี้ย ก็เข้าใจว่ารู้ตัวเนี้ยคือปัญญา อาจจะสมมุติว่าเป็นธาตุรู้เนี่ย ธาตุรู้นะ ธาตุบริสุทธิ์ เนี่ย มันเป็นธาตุบริสุทธิ์ นั่นแหละหลง แค่รู้ว่าคิด แต่ไปหลงคำว่าธาตุบริสุทธิ์อีก สมมุติไปเรื่อย ยึดมั่นถือมั่น สร้างสมมุติไปเรื่อย สร้างภาษาบัญญัติไปเรื่อย แล้วก็หลงอยู่ในสมมุติบัญญัติ ติดข้องอยู่ในสัญญา ก็เลยได้แค่ความจำ ได้แค่ความเข้าใจ ว่านี่คือความคิดนะ เราหลงความคิด เราหลงสมมติบัญญัติ แต่ก็ยังมีอย่าโกรธเขานะ เราต้องมีสติมากๆ อาจารย์วิทย์ เอ คนพรรค์นั้นเหรอ ขี้โกรธขนาดนั้นน่ะ ยังโกรธอยู่เลย ยังด่าคนนู้นคนนี้ เขาสอนให้มึงเห็นตัวเอง ไม่ได้ด่าใครหรอก ก็พูดแม่งไปเรื่อยเปื่อยแหละ แต่พูดจาแบบเนี้ย ให้คนมันเห็นอารมณ์ตัวเอง ให้เห็นความไม่เที่ยงของเวทนาก่อน ไม่ใช่แค่ไปรู้ แค่รู้น่ะมันยังไม่หลงอยู่นะฮะ ผมจะบอก เข้าใจว่าตัวเองรู้ มันสอนกันได้แค่นี้บนโลกใบเนี้ย แค่รู้เนี่ย ทุกวันเนี้ยที่ก๊อปปี้อาจารย์ไปมันสอนได้แค่นี้ นี่ยังไม่พูดเรื่องนักปฏิบัติธรรมหรือนักฝึกสตินะ เนี่ยมันสอนได้แค่รู้ว่าคิด รู้ว่าคิด รู้ความคิด มันได้แค่นี้มันยังไม่พ้นไง มันถึงมีเราอยู่ เรารู้อยู่ มีธาตุรู้อยู่นี่ไง ยังมีแบ่งแยกอยู่ไง มันยังมีตัวตนของมึงอะนะ ยังมีอวิชชา ตัณหา และอุปาทานอยู่นะ ที่อาจารย์ชี้อะ มันเป็นการพ้นออกไปเลย หลุดจากกระบวนการพวกเนี้ย แล้วเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันปรากฏขึ้นมาได้ยังไง เราหลงอะไร นั่นแหละคือปัญญาที่แท้จริง ไอ้ที่ว่าสงคิดว่าแค่รู้อะ รู้ความคิดรู้เนี่ย เข้าใจว่าตัวนี้เป็นปัญญา มันหลงอยู่ มันเป็นสัญญา มึงติดในสัญญากันหมดเลย จะบอก สัญญามโนเนี่ย มันไม่ปรุงต่อมันรู้ว่าปรุงอ่ะสิ่งปรุงแต่งอ่ะแต่มันติดอยู่ในสัญญา นะฮะ แล้วการจะออกจากสัญญาตัวนี้มีอาจารย์วิทยาที่ชี้ให้เห็นได้มันเกิดดับเร็วมากเลยมันเร็วที่พระเจ้าบอกว่าสัตตนังตัวเนี้ยหรือนายช่างตัวเนี้ย มันเกิดดับเร็วมากนะฮะ พอมีภาษาปุ๊บมันเกิด ปั๊บ เราไม่เห็นที่มาที่ไปถ้าใคร เห็นกระบวนการพวกนี้ได้นี่พระเจ้าช่วยก็ต้องถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นได้จึงจะทำลายมันให้สิ้นเนี่ย ถ้ามันไม่เห็นวงจรตัวนี้ มันติดตัวธาตุรู้มาแล้วติดความรู้ที่เป็นสัญญาหมดเลยไม่ใช่ปัญญา นะฮะ เนี่ยผมนึกบอกว่า ทำไมผมถึงสวนทุกสำนัก แล้วทำไมคนถึงเอาความรู้ของผมความสิ่งที่ผมปรุงแต่งเอาไปสร้างวาทกรรมพูดจาดีๆเพราะๆเพื่อให้คนเข้าไปหา พูดให้เข้าใจเท่าไหร่มันก็เป็นแค่ความรู้นะฮะเพราะพวกคุณกำลังเอาความรู้ที่คุณเชื่อว่าเป็นปัญญาเนี่ยมันสัญญาน่ะมาสอนกันอยู่ให้หลงอยู่ในสัญญาหลงในความรู้ตัวนี้กันทั้งหมด นะฮะ ผมก็อธิบายแบบนี้มานานแล้วแต่เป้าหมายของผมจริงๆผมแค่สมมุติตัวนี้ขึ้นมาแต่พวกคุณเอาไปยึดเอาไปเชื่อเอาไปจำ คิดว่าเข้าใจแบบนี้ได้จะเป็นปัญญาไถ่ถอนความเป็นตัวตนได้ ไถ่ถอนทิฏฐิมานะอาสวะทั้งหมดได้ ทำลายอวิชชาได้ มันไม่ใช่ ผมสื่อขึ้นมาเนี่ยมันจบไปแล้วทุกขณะแหละผมไม่เคยยึดความรู้ผมนึงไม่ต้องเอาความรู้ไปแข่งขันใครผมมีแต่บอกว่าทุกวันเนี่ยคนเชื้อโรคที่ผมเล่ามาเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย จนถึงปีที่แล้วเนี่ยมันกำลังระบาดเต็มไปหมดเลย นะฮะผมบอกว่ามันทำสัจธรรมที่ผม สิ่งที่ผมปรุงแต่งเนี่ยมันกลายเป็นไวรัส ตัวหนึ่งเพราะตอนนี้คนจะไม่ค่อย หลากหลายและจะไม่ค่อยไปปฏิบัติเลิกปฏิบัติแล้วก็จะเลิกไปศึกษาแบบว่า ปฏิจจสมุปบาทนู่นนี่นั่น ไปหลงไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยความคิดปรุงแต่งนู่นนี่นั่นเนี่ยเห็นไหม มันไม่มีอะไรวิมุตติ สมมุติอะไรอย่างเงี้ย เห็นสมมุติเห็นวิมุตติเนี่ยจริงมันไม่มีอะไรแล้วคิดปรุงแต่งแล้วเนี่ยคุณกำลังเอาสัญญาไปสอนกันเพราะคุณข้ามมันไม่ได้ นะฮะคุณยังไม่เห็นความจริงคุณยังถอยไม่สุดคุณยังไม่เห็นว่าคุณหลงอยู่ นะฮะมันเป็นมานะ นะครับ ผม ถ้าจะให้ผมนั่นนะฮะถ้าไม่มีทิฏฐิมานะถ้าชีวิตนี้ต้องการเพื่อจบจริงๆเนี่ยคนที่ฟัง พุทธวจนะเนี่ย ถ้าไม่ไปยึดติดไอ้ในคำสอนพุทธเจ้านะฮะฟังพุทธวจนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างน้อยๆมันก็ได้ความรู้ขึ้นมาแต่มันจะไม่ไปหลงรู้แบบเป็นอวิชชามันจะรู้เข้ามาหาปฏิจจสมุปบาทรู้เข้ามาหาขันธ์ห้าแต่มันจะปิดติดตัวหนึ่ง ติดสิ่งหนึ่ง ติดตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายต้องมาเอากับอาจารย์วิทย์ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะอาจารย์วิทย์จะชี้หลุดออกจากตัวสุดท้ายเนี่ยคือสัญญา เราไปเรียนรู้ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยไปฟังเขาไปทำอะไรก็ตามมันเป็นสัญญาหมดเลยนะไปปฏิบัติอะไรก็ตามไปฝึกสติที่เราไปทำตามเขามันเป็นสัญญาที่เราจำได้หมายรู้มาจากคนอื่นทั้งนั้นนะถูกสอนในแบบนั้น นะฮะ สัญญามันไม่เที่ยงแต่เราไปหลงกับความรู้ตรงนั้น นะฮะนี่คือความจริงเพราะฉะนั้น คนจะเข้าไม่ถึงธรรมอาจารย์วิทย์โดยเฉพาะ สิ่งที่มันพ้นไปพ้นไปจากความรู้ทั้งหมด นะฮะ มันจะไม่รู้อะไรเลย ในหัวนะ ไม่มีความรู้อะไรเลยแต่รู้ทุกอย่าง เพราะคนยังไม่ตายมันจะไม่คิดอะไรเลยแต่มีความคิดอยู่เหมือนเดิมมันจะไม่รู้อะไรเลยแต่มีความรู้อยู่เหมือนเดิม ไม่จำอะไรเลยแต่มีความจำอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอารมณ์อะไรเลยแต่มีอารมณ์อยู่เหมือนเดิม เพราะต้องมีเหตุปัจจัยมันถึงจะมีสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าหมดเลย การพ้นไปคือพ้นจากขันธ์ห้าทำลาย ไม่ใช่แค่ อนิจจังทุกขังอนัตตานะฮะอันนี้มันเป็นระดับความรู้แต่การที่ ขยับขึ้นไปจากสัญญาที่บอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย นั่นแหละ มันเป็นปัญญาชนิดหนึ่งที่มันไม่ใช่การมาท่องจำทุกอย่างเป็นไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตน ไม่ใช่แค่นี้ นี่มันเป็นระดับความรู้นะฮะ เราสอนกันระดับความรู้ นะฮะไอ้คำว่าไม่มีอะไรเนี่ยเวลาไปดูไปเพ่งดูอ่ะมันไม่มีอะไรนะแล้วก็ไปมโนเอาอ่ะมันระดับความรู้มันหลงในสภาวธรรม หลงในความรู้ จริงๆแล้วอาจารย์วิทย์เนี่ยสอนให้รู้รู้รู้ รู้รู้ทั้งหมดอ่ะรู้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 อย่างเงี้ยสมมติตัวรู้นะมันรู้ทุกอย่างเนี่ยมันรู้รู้รู้แต่วันหนึ่งเนี่ยพลิกออกจากตัวรู้นี่พ้นไปเลย พลิกออกมาตัวนี้ดับไปเลย นี่ไง หลงหมดเลย นะฮะ คือสอนให้พลิก มันถึงจะรู้ว่าแม่งกูหลงอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ไอ้ตัวที่เนี่ย มันไม่มีอะไรเนี่ยไม่ใช่คิดเอาเมื่อไหร่มึงคิดเอามันจะหลงสมมุติเข้าไปอีก ธรรมะผมนึกบอกว่าคิดเอาไม่ได้ฟังปรุงแต่งเอาไม่ได้ เพราะปรุงแต่งมันเป็นความรู้หมดเลย คิดเอาก็ไม่ได้มันเป็นความรู้หมดเลย นะฮะ มันต้องพลิกออกมาก่อนรู้ว่าหลงก่อนเห็นว่าหลงหมดเลย แล้วก็จะเห็นอะไรบางอย่าง ที่มันห่อหุ้มคุณไว้ นั่นแหละ ทั้งยวงเลย อวิชชาตัณหาอุปทาน มโนจิตมโนวิญญาณ เขาเรียกว่าสัญญามโน นะฮะ ผมนึกว่าวันนี้ พวกคุณไม่มีวันเข้าใจที่ผมพูดหรอกพวกคุณชื่นชมไปเถอะความรู้ว่าผมนั่งขำๆ ลูกศิษย์ผมยังมีอีกเยอะ ผมไม่เดือดร้อนอะไรผมสบาย ไอ้พวกที่มันไม่ถึงธรรมก็ต้องกระเด็นออกไปจากผมเพราะมันชอบเรื่องปรุงแต่งชอบหาความรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บมาสอนธรรมะต่อ นะฮะ ผมแล้วก็เอาของผมไปแล้วก็ไปเอาจากตรงนู้นตรงนี้มา เป็นความรู้ นะฮะท่านผู้ ใฝ่ธรรมทั้งหลาย ท่านจะศึกษาพระไตรปิฎกมาขนาดไหนปฏิบัติขนาดไหน รู้เรื่องความคิดปรุงแต่งขนาดไหนมีคนสอนอะไรก็เป็นเพียงความรู้ แต่พระเจ้ากำลังบอกว่ามันมีสิ่งหนึ่ง ที่มันยึดอยู่ นะฮะ เพราะสิ่งที่มันรู้มันอยู่ในระดับขันธ์ทั้งหมดเลย รู้เพราะจำเข้ามา รู้เพราะเชื่อตามๆกันมา แล้วก็ชื่นชมเกิดเวทนาตามๆเข้ามาไงรู้เพราะ มันมีเหตุปัจจัยแล้วมันถึงรู้แล้วมันก็เลยหลงอยู่ตรงนี้มันต้องพ้นจากเหตุปัจจัย นะฮะมันถึงจะรู้เห็นแจ้งว่าเหตุปัจจัยมันเกิดขึ้นมายังไงโดยที่ไม่มีใครรู้หรอกมันเป็นของมันเองเช่นนั้นเองตถตาบังคับบัญชาไม่ได้ถึงจะพูดได้เต็มปากว่า พ้นไป จบกิจ นะฮะถึงจะพูดได้คำว่าทุกอย่างไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาพูดไปแบบ ไม่ได้เอาความรู้เข้าไปจำไปพูดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นตามที่คำพูดของเราโอเค แค่นี้แหละท่านผู้เจริญ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายสาธุครับ